ทุกคนของจาก Roblox ได้กลับมาแล้วนะคะ และชิ้นนี้บอกเลยว่ามีเอฟเฟกต์ด้วย จะเป็นหน้ากากซอมบี้สีเขียวที่มีเอฟเฟกต์ควันสีเขียวแบบนี้นะคะ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนในปี 2023 นี้เอง แต่น้องๆนะคะ อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ บอกเลยว่าของชิ้นนี้มันไม่ใช่ของฟรีค่ะทุกคน แต่มันต้องเสีย Robux คือ 40 Robux ในการที่จะได้ของชิ้นนี้ไปนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกก่อนที่พี่แป้งบอกว่ามันเป็นของ rare เพราะว่า 1 เขาจำกัดเวลานะคะ สามารถซื้อได้ถึงวันที่ 2 พฤศจิกาเท่านั้น และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่มันเป็นของ rare คือหากเขาขายเสร็จนะคะ ถึงวันที่ 2 เนี่ย มันจะปิด off sale ทันทีไม่สามารถซื้อได้อีกแล้วนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นของ rare เพราะว่า Roblox นะได้ลิขสิทธิ์เลยว่าใครจะทำของฟรีอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็น Roblox เท่านั้นนะคะที่สามารถทำของให้มีเอฟเฟกต์ได้ บอกเลยว่าของชิ้นนี้ห้ามพลาดผมแม่งโคตร rare เลยนะคะ รีบขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาซื้อเลย